ทุกคนมาฟังตรงนี้ก่อนหลายๆคนค่ะถามมาว่าใส่ปุ๋ย ทุกคนมาฟังตรงนี้ก่อนหลายๆคนค่ะถามมาว่าใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์กี่วัน ต้นยางถึงจะดูดไปใช้ได้เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการที่ต้นยางจะดูดพวกธาตุอาหารไปได้เนี่ยขึ้นอยู่กับอันแรกก็คือความชื้นดินค่ะความชื้นดินนี่สำคัญที่จะมา ช่วยในให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะคะเขาสามารถที่จะมาย่อยพวกธาตุอาหารต่างๆจากโมเลกุลใหญ่ๆขนาดใหญ่ให้เป็นโมเลกุลเล็กๆขนาดอิออนนะคะแล้วรากยางก็จะดูดเข้าไปนะคะ ซึ่งถ้ารากยางดูดเข้าไปแล้วเขาก็จะเคลื่อนย้ายตามท่อน้ำค่ะไปอยู่ในส่วนต่างๆของต้นยางไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบอันนี้แหละค่ะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะต้นยางเราเปลือกยางก็เริ่มนิ่มแล้วก็ผลผลิตน้ำยางก็เริ่มสูงขึ้นค่ะใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อได้กลับมาดูง่ายๆ